สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำเมนูไข่คั่วพริกเกลือกันนะครับ วันนี้นะครับ วัตถุดิบของเราที่เราใช้นะครับ ก็จะมีนะครับผมอ่าไข่ไก่นะครับ พริกกระเทียมนะครับ อันนี้พริกกระเทียมเราสับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าซอสฝาเขียวนะครับผมซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็นี่ครับน้ำมันหอย นะครับ แล้วก็นี่เกลือที่เราใช้นะครับ พริกไทยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ วันนี้เราจะใช้เนยแทนนะครับ แล้วก็วันนี้เราเป็นเมนูสุขภาพนะครับ เราจะทานพร้อมกับข้าวคีนัวนะครับ แล้วก็อะโวคาโดนะครับ แล้วก็ผักสลัดนะครับ เราไปดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ ใช้กระทะเทฟลอนกันนะครับ เราใส่เนยลงไปเลยนะครับ เนยที่เราจะใช้นะครับ วันนี้ครับเป็นเนยแท้นะครับ โอเคครับ ครับคั่วเลยครับคั่วให้หอม นะครับ ผัดนะครับให้หอม ผัดให้หอมเลยนะครับ เริ่มหอมแล้วครับ เริ่มหอมแล้ว โอเค ครับ เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ ครับแล้วก็ทำให้ไข่แดงแตกนะครับ เดี๋ยวเรารอเขาสุกนิดนึงนะครับ ถ้าใช้กระทะเทฟลอนตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือเขาไม่ติดกระทะนะครับ ผัดไปได้เลย นะครับ รอเขาสุกนิดนึงนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปก่อนเลย นะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ เกลือนะครับ เกลือนิดหน่อยครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับหอมน่ากินมากเลย อืมตอนนี้นะครับ หอมมากนะครับ เนยนี่หอมขึ้นมาเลยนะครับ น่าเขาเริ่มสุกดีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือพริกกระเทียมนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ แทรกเข้าไปในเนื้อของไข่ นะครับ แล้วก็จะให้เขาสุกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับ โอเคเลยนะครับ รสชาติของความเผ็ดนะครับ แล้วก็ตัวกระเทียมนะครับ เข้าเนื้อเลยนะครับ โอเค เริ่มสุกแล้วนะครับ โรยพริกไทยนะครับ อ่า พริกไทยนี่โรยได้ตามใจชอบเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูไข่คั่วพริกเกลือนะครับผม เป็นไงครับ น่าทานมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ ไข่คั่วพริกเกลือนะครับ ทานคู่กับข้าวคีนัวสามสีนะครับ แล้วก็อะโวคาโดนะครับ แล้วก็ผักสลัด โอ้ น่าทานมากนะครับ เป็นวันนี้เป็นไข่คั่วพริกเกลือนะครับ ที่ใช้เนยนะครับ เราไม่ใช้น้ำมันนะครับ ก็เดี๋ยวขอ ชิมก่อนเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะตักไข่นะครับ พร้อมกับข้าวนะครับ นะครับ หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ ทานพร้อมกับผักสลัดนะครับ โอเค อืม เข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ คีนัวนะครับ กับไข่คั่วพริกเกลือก็จะมีรสชาติของความเผ็ดนะครับ รสชาติของกระเทียม กลิ่นของเนยนะครับ หอมมากเลยนะครับผม อืม ทานคู่กับ อะโวคาโดนะครับ อืม อร่อยครับ อร่อยมากครับ แล้วก็จะมีผักสลัด นะครับ อ่า วันนี้เป็นผักสลัดนะครับ เดี๋ยวเราจะทานกัน สำหรับเมนูวันนี้นะครับ ไข่คั่วพริกเกลือนะครับ คั่วด้วยเนยหอมๆนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวคราวหน้านะครับ เราจะมาทำเมนูอะไรใหม่ๆกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องของเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไปก่อน บ๊ายบาย